สวัสดีครับ
แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ผมชื่อแมมมอส สอละชีพครับ
แมมมอสสอตลาดชีพวันนี้เจอกับสองแผ่นดินนะนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
เรามาเหยียบตาชั่งรอบแรกเป็นไงบ้าง
เกินจุดสองครับ
เกินอยู่สุดสองซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ค่ายเลยครับ ลูกเจ้าพ่อกรมกันครับ
ลูกเจ้าพ่อกรมกันซ้อมกับพี่คอมเพชรเลยนะซ้อมมากี่วัน
ครับผม ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราประเภทยังไงมวย
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้เห็นไหม
เห็นครับ
เขาเป็นไง
ก็เป็นมวยบู๊ดุดันครับ
เขาในเขาได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไหม
ครับผม
ได้หมดเลยนะมีหมัดเสริมมีอะไรไหม
มีครับ
มีนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณห้าสิบเก้าหกสิบครับ สิบเจ็ดครับ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ แพ้น็อก
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
วันนี้ปล่อยเหมือนมันปล่อยปล่อยขึ้นมาชกไหม
ไม่ครับ
ปีนี้
ก็โตขึ้นครับ
เอาตัวขึ้นมันนี่มันชกศึกนี่อีกครั้งแรกไหมหรือครั้งไหน
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมปกติจะชกอยู่ฝั่งนู้นนะ
ครับผม
อ่าแล้วอีกอีกสองไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ผมก็แพ้เดโอนาต้าครับ แล้วก็ชนะสิริโชคครับ
อ๋อชนะหนึ่งแพ้สองนะวันนี้ก็ต้องกลับมาแจ้งเกิดเลย
ครับผม
นะคิดว่าเกิดได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
เห็นไหมก็คู่ต่อสู้มีอะไรบ้างสองแผ่นดิน
ก็มวยเดินบู๊ดุดันมีเข่ามีหมัดอะไรครับ
เออเราน่าจะสูงกว่าไหม
สูงกว่าน่า
สูงกว่านะเอาเป็นคนจากจังหวัด
สระบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษครับ
วันนี้เจอกับแมมมอสนะ
ครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปนี้น่าจะเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยไหม
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่กอกลมเกลียวครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อมสามอาทิตย์เต็มๆครับ
กองเกียวตัวนี้มีนักมวยกี่คนเนี่ยคู่ปล้ำคู่ซ้อมเนี่ย
ก็มีอยู่สองคนสามครับ
มีได้นะซ้อมมาพอสมควรนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ <coughs> สูงร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
หกสิบสองครับ เกินอยู่จุดปอนด์ปอนด์สองครับ
ตัวนี้ผ่านฉลุยเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายวันนี้เป็นไง
เต็มร้อยครับ
ได้นะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ครับ ก็บู๊ดุดันครับอย่างนี้
เปิดเกม
ครับ
แล้วแมมมอสนี่น่าจะมวยเข่ามั้ง
ครับ
เห็นไหมเห็นคลิปไหม
เห็นครับ
งัดอะไรไปสู้กับแมมมอสวันนี้
ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
เปิดเกมเลยวันนี้นะล่าสุดชกไว้ที่
ครับ ราชดำเนินครับ
เป็นไงมานะผลงาน
แพ้คะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
โหลดลงมาหน่อยนะและก่อนนั้นในสองไฟต์เป็นไงบ้างผลงานเรา
ครับ ก็จำไม่ได้
แพ้รวดอย่าบอกว่าแพ้รวดนะสามไฟต์นะ
แบบมีชนะน็อกเลอพงษ์
อ่าก็ถือว่าชนะมาอยู่ครั้งหนึ่งวันนี้ร้อยยี่สิบห้ามันมันเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าต้องลองอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ครับ สปป.ลาวครับ
สมบูรณ์เราเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยพูดสองวันนี้
ขอพี่น้องสปป.ลาวช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเกมนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผม
ครับ